สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราตั้งตั้งแต่วันแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการสร้างผลกำไร เราไม่ได้มาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะนำผลกำไรตรงนี้เนี่ยมาให้กับพวกเรากันเอง แต่เรามองว่าเราอยากจะสร้างองค์กรนะครับที่มีคนที่มีคุณภาพสูงเนี่ยอยากเข้ามาทำงานกับเรา สิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความแตกต่างให้กับบริษัทที่ทำ Tech Service อย่างเรา เทียบกับบริษัทอื่นๆที่ทำ Tech Service เช่นกัน คือเราเชื่อว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจเติบโต แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการวางกลยุทธ์ที่ถูกต้อง เพราะว่ากลยุทธ์เนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้เรารู้ว่าเทคโนโลยีต้องไปสอดรับอยู่ตรงไหนของธุรกิจ ถ้าเราเข้าใจว่าตัวธุรกิจของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เราสามารถนำเทคโนโลยีเหล่านั้นไปเสริมได้ ถ้าเราเข้าใจว่าจุดแข็งเราอยู่ตรงไหน เราสามารถใช้จุดแข็งนั้นเนี่ยในการขยายธุรกิจได้ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นตัว enabler กลยุทธ์ที่ดีเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับความสามารถของคนที่จะคิดเรื่องพวกนี้ออกมา แล้วก็นำเรื่องนี้ไป execute ให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้น definition ของ digital transformation สำหรับพวกเราชาว Bluebik เนี่ยไม่ใช่การนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมา แต่เป็นการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมและกลยุทธ์ที่ใช่นะครับกับองค์กรเนี่ยเข้ามารวมกันเพื่อที่จะ transform ให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้ สวัสดีผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มาฟังนะครับประสบการณ์ของผมนะครับพชระ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่จะมาแชร์นะครับก็คงเป็นเรื่องราวของบริษัทตัว Bluebik นะครับที่ผมก็เป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมานะครับว่า Bluebik เนี่ยเราทำเรื่องของ Digital Transformation เป็นเรื่องเทคโนโลยีนะครับแต่ผมเชื่อว่าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบริษัท จริงๆแล้วเนี่ยบริษัทนะครับของเราเนี่ยเราคงจะอยากพูดถึงเรื่องของคนที่อยู่เบื้องหลังบริษัทมากกว่า เพราะผมเชื่อว่าบริษัทเนี่ยจะเติบโตได้เนี่ยสำคัญที่สุดก็ขึ้นอยู่กับบุคลากรขึ้นอยู่กับคน แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเติบโตมาได้ เราก็รู้สึกว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจนะครับกับทุกๆคนที่อยู่ร่วมกับเรามาตั้งแต่วันแรกนะครับ ตอนนี้เราเริ่มบริษัทนะครับจริงแล้วเนี่ยเรามีเงินทุนไม่ได้เยอะแต่เรามีความตั้งใจมีความใฝ่ฝันนะครับในผู้ร่วมก่อตั้งหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาร่วมกันเนี่ยเราเคยทำงานอยู่กับบริษัทที่เป็น global consulting firm หรือบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำระดับโลกนะครับทุกคนเนี่ยยอมสละอาชีพที่มีความมั่นคง มีความก้าวหน้าสูงมากมารวมตัวกัน โดยที่เราเชื่อว่าบริษัทเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นบริษัทต่างชาติ เราก็สามารถทำบริษัทให้ทัดเทียมกับบริษัทระดับโลกได้นะครับ founder ของเราทุกคนเนี่ยมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในบริษัทก่อนหน้านี้มา แต่เราก็ยังไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ เราเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังสามารถทำได้ดีกว่า ถ้าเราไม่ได้มีกรอบข้อจำกัดนะครับของสิ่งที่เราเคยเป็นอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกที่จะมารวมตัวกัน แต่ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างนะครับ เงินทุนตั้งต้นตั้งแต่วันแรกเนี่ยเราคงมีไม่ได้เยอะมาก แต่สิ่งที่เป็นต้นทุนสำหรับพวกเราทุกคนก็คือว่าเรามี social capital นะครับ เรามีคนที่รู้จักที่รู้ว่าเราเนี่ยตั้งใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นต้นทุนที่ดีที่สุดที่ทำให้เราสามารถที่จะสตาร์ทธุรกิจที่ปรึกษาได้ โดยได้รับความไว้วางใจจากหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าการที่หลาย ๆ หน่วยงานนั้นเนี่ยเขามาเริ่มทำงานกับเรา แล้วได้แนะนำให้หน่วยงานอื่น ๆ เนี่ยนะครับมาทำงานกับเราต่อเนื่องไปอีกเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเติบโตได้ตั้งแต่ day one นะครับ แต่สิ่งที่เป็นเป้าหมายที่เราตั้งตั้งแต่วันแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการสร้างผลกำไร เราไม่ได้มาเป็นที่ปรึกษาเพื่อที่จะนำผลกำไรตรงนี้เนี่ยมาให้กับพวกเรากันเอง แต่เรามองว่าเราอยากจะสร้างองค์กรนะครับที่มีคนที่มีคุณภาพสูงเนี่ยอยากเข้ามาทำงานกับเรา เพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายอันนี้เป็นจุดมุ่งหมายสำคัญตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ที่เรายังใช้จุดมุ่งหมายเดิมนะครับเป็นหลัก เพราะเราเชื่อนะครับว่าแม้ว่าเราจะนำเรื่องเทคโนโลยีนำเรื่องดิจิทัลเนี่ยไปช่วยองค์กรขนาดไหนก็ตาม แต่ asset ที่สำคัญที่สุดของเราก็ยังเป็น people นะครับก็ยังเป็นบุคลากรที่ต้องร่วมฝ่าฟันกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก strategy ขององค์กรทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยเราทุ่มไปกับเรื่องคนเป็นหลัก ถึงแม้ว่าเราจะเป็นบริษัท tech แต่เราก็ยังให้ความสำคัญกับคนเป็นอันดับหนึ่ง สิ่งหนึ่งนะครับที่สร้างความแตกต่างให้กับบริษัทที่ทำ Tech Service อย่างเราเทียบกับบริษัทอื่น ๆ ที่ทำ Tech Service เช่นกัน คือเราเชื่อว่าเทคโนโลยีอย่างเดียวเนี่ยนะครับไม่ได้ช่วยให้ธุรกิจเติบโต แต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการวางกลยุทธ์ที่ถูกต้อง เพราะว่ากลยุทธ์เนี่ยเป็นส่วนที่จะทำให้เรารู้ว่าเทคโนโลยีต้องไปสอดรับอยู่ตรงไหนของธุรกิจนะครับ ถ้าเราเข้าใจว่าตัวธุรกิจของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหน เราสามารถนำเทคโนโลยีเหล่านั้นไปเสริมได้ ถ้าเราเข้าใจว่าจุดแข็งเราอยู่ตรงไหน เราสามารถใช้จุดแข็งนั้นเนี่ยในการขยายธุรกิจได้ ซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยก็จะเป็นตัว enabler เป็นตัวที่จะมาช่วยนะครับ แต่กลยุทธ์ที่ดีเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าสุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับคน ขึ้นอยู่กับความสามารถของคนที่จะคิดเรื่องพวกนี้ออกมา แล้วก็นำเรื่องนี้ไป execute ให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้น definition ของ digital transformation สำหรับพวกเราชาว Bluebik เนี่ยไม่ใช่การนำเทคโนโลยีที่ดีที่สุดมา แต่เป็นการนำเทคโนโลยีที่เหมาะสมและกลยุทธ์ที่ใช่นะครับกับองค์กรเนี่ยเข้ามารวมกันเพื่อที่จะ transform ให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะเติบโตได้นะครับ คำถามหลาย ๆ คนอาจจะถามว่าแล้วเราจะสร้างกลยุทธ์ที่ดีได้ยังไงนะครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนผสมของ Bluebik ที่แตกต่างกันหลาย ๆ บริษัทคือ เราเชื่อในเรื่องของความแตกต่างนะครับ บุคลากรที่ Bluebik เนี่ยมีหลากหลายมาก มีตั้งแต่คนที่เป็นคนเทคนิคมาก ๆ นะครับแชมป์หุ่นยนต์โลกนะครับ โอลิมปิกคอมพิวเตอร์นะครับหรือคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนะครับระดับเก่งๆ ไปจนถึงคนที่เป็นฝั่งธุรกิจนะครับคนที่เป็นที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์ คนที่เคยเป็น ซี อี โอ บริษัท หรือแม้กระทั่งคนที่เคยทำธุรกิจส่วนตัวมาก่อนนะครับหลายๆคนมารวมตัวกัน แต่เราไม่ได้หยุดอยู่แค่ความแตกต่างนั้น เรามีความแตกต่างในเชิงของเชื้อชาติด้วย ที่ Bluebik เนี่ยเราก็มีบุคลากรจากหลายประเทศนะครับมีเชื้อชาติ มีพื้นเพ และมีอายุ มีเพศที่แตกต่างกัน แต่ละคนเนี่ยด้วยมุมมองที่แตกต่างเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคิดสร้างสรรค์แนวคิดใหม่ๆ กลยุทธ์ใหม่ๆ ได้อยู่ตลอดเวลา แล้วเราก็เชื่อว่าการที่มีมุมมองที่แตกต่างเนี่ยทำให้เราได้ค้นพบนะครับสิ่งใหม่ๆ ที่คนอื่นยังไม่เคยค้นพบมาก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าคนของเราเนี่ยเป็น asset ที่สำคัญที่สุด เรามีคนที่แตกต่างมีส่วนผสมตั้งต้นที่ดีแล้วเนี่ยสิ่งที่ Bluebik ยังทำมาโดยตลอดนะครับก็คือการ invest การลงทุนในคนนะครับเพราะว่าเราเชื่อว่าการลงทุนในคนนั้นเนี่ยได้ผลตอบแทนเยอะที่สุด เยอะกว่าการไปซื้อเครื่องมือ เยอะกว่าการไปซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆ แต่คนเนี่ยสุดท้ายยังสามารถไปสร้างไอเดียสร้างธุรกิจใหม่ๆ ให้กับเราได้นะครับวิธีในการที่ลงทุนของเราเนี่ย basic ที่สุดคือการเพิ่มขีดความสามารถให้กับคนทุกคนในองค์กรนะครับเราลงทุนเรื่องของ research เรื่องของ development ไม่ได้เพื่อแค่นำความรู้เหล่านั้นเนี่ยมาให้กับลูกค้า แต่เรานำความรู้เหล่านั้นเนี่ยสิ่งแรกคือนำมา train นำมาฝึกให้กับคนของเราเนี่ยเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ ได้ลองวิธีการใหม่ๆนะครับและเราเองเนี่ยก็มีการลงทุนทั้งในส่วนของพวกธุรกิจที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็น lab ให้กับคนของเราเนี่ยได้ไปลอง execute นะครับทั้งเทคโนโลยีและกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นอกจากนี้นะครับเรายังใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งมาก ๆ เลยในการที่จะทำเรื่องของ coaching แล้วก็ mentoring นะครับโครงการต่างๆที่ Bluebik ทำมาในอดีตเนี่ยเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เยอะนะครับก็คือว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องได้มีโอกาสในการจับคู่กับคนที่มีbackground ที่แตกต่าง หรือว่าอาจจะมีประสบการณ์ที่มากกว่า เพื่อที่จะได้นำเรื่องส่วนตัวนะครับรวมไปถึงเรื่องงานเนี่ยไปปรึกษาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รวมไปถึงนำเรื่องของงานเนี่ยนะครับมา brainstorm มาคุยกัน เพื่อให้ได้ไอเดียใหม่ๆนะครับและตรงนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญอีกอันหนึ่งที่ทำให้คนใน Bluebik เนี่ยนะครับนอกจากจะได้พัฒนาตัวเองแล้วเนี่ยก็ยังได้สร้างความสัมพันธ์ร่วมกันในแต่ละ generation ในแต่ละหน่วยงานนะครับเราเชื่อว่า investment แบบนี้เนี่ยมีความคุ้มค่านะครับ การ invest ในคนเนี่ยไม่ใช่แค่พัฒนาเขาให้เติบโตให้มีskill เพียงอย่างเดียว อีกสิ่งหนึ่งที่เราเชื่อว่าธุรกิจอย่างเราเนี่ยที่ต้องพึ่งพาคนเนี่ยมีความสำคัญก็คือการที่จะให้ทุกคนในบริษัทเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของนะครับ เราตัดสินใจ เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะครับ เหตุผลหลักจริงๆ แล้วเหตุผลหนึ่งก็คือเราต้องการให้ทุกคนในบริษัทเนี่ยมีความเป็นเจ้าของนะครับ แล้วเราก็เชื่อว่าตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ บริษัทของ Bluebik เนี่ยไม่ได้มีเจ้าของอยู่แค่ co-founder แต่ก็มีพนักงานทุกคนเนี่ยเป็นเจ้าของนะครับ เรามีโปรแกรมหลายอย่างมากที่ทำให้พนักงานของเราเนี่ยเขาได้มีส่วนร่วมนะครับในการลงทุนกับบริษัท และเติบโตไปกับบริษัท เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราเห็นว่า Bluebik เติบโตมาได้เนี่ยนะครับผลตอบแทนเนี่ยไม่ได้กลับไปแค่กลุ่มของผู้ถือหุ้นที่เป็นนักลงทุนเพียงอย่างเดียว แต่ก็จะมีผู้ถือหุ้นที่เป็นพนักงานเนี่ยคอยได้รับผลตอบแทนนั้นด้วยนะครับ ที่สำคัญส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากการที่มีคนที่ดี มีกระบวนการในการพัฒนาที่ดี สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของ culture นะครับ เรามองว่าวัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในองค์กรที่เป็นเทคโนโลยี เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นคนเก่ง มีความรู้นะครับ เข้าใจเทคโนโลยีได้ดี แต่สิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการฟังและการเคารพความคิดเห็นของคนที่แตกต่างกันนะครับ เริ่มต้นง่ายๆอย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นนะครับว่าเรามองว่าการที่มีคนหลากหลายเนี่ยแน่นอนมันมีความยุ่งเหยิงอยู่ แต่ว่าผมก็เชื่อนะครับว่าเราสามารถเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้อย่างตลอดเวลานะครับ เราได้เห็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านเทคได้ไปพูดคุยกับคนที่เป็นฝั่งธุรกิจ แล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เราได้เห็นคนที่เป็น millennials นะครับ คนที่เป็นรุ่นเด็กๆ ได้นำคอมเมนต์นี้ไปให้กับคนที่เป็นคนผู้ใหญ่ในรุ่น Baby Boomer นะครับ เราได้เห็นบอร์ดนะครับ ได้รับฟังความคิดเห็นจากพนักงานที่เพิ่งเข้าใหม่ เด็กที่เพิ่งจบใหม่ ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นความสวยงามนะครับที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะของ reverse mentoring ด้วยนะครับ ก็คือว่าคนที่เป็นเด็กหรือคนที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ หรือคนที่มีประสบการณ์น้อยกว่า ก็ได้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์นะครับกับคนที่มีประสบการณ์มากกว่าได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ culture ที่เราเปิดรับความคิดเห็นของคนทุกระดับเนี่ยก็เป็นอีกส่วนผสมหนึ่งนะครับที่ Bluebik เนี่ยเราคิดว่าช่วยให้เราประสบความสำเร็จมาได้นะครับ และแน่นอนครับความคิดในลักษณะนี้เนี่ยเราก็มองไปถึงการให้บริการกับลูกค้าด้วย เรื่องเทคโนโลยีเราเก่งแล้ว แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเก่งไม่แพ้กันคือการรับฟังความคิดเห็นนะครับและการเข้าใจในปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับของลูกค้าขององค์กรแต่ละองค์กรอย่างแท้จริงนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีที่สร้างขึ้นมาเนี่ยคงจะไม่มีประโยชน์นะครับถ้าเป็นเทคโนโลยีที่ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนให้กับลูกค้าได้ เพราะฉะนั้นการรับฟังการ tackle ปัญหา pain point ให้ตรงจุด และก็ tailor ให้สิ่งที่เราทำเนี่ยใช้กับองค์กรของลูกค้าได้จริงๆเนี่ยอันนี้คือจุดหัวใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งของการทำ transformation ของทาง Bluebik อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมได้พูดมาทั้งหมดในวันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าจากวันแรกที่ Bluebik สร้างขึ้นมาเนี่ยเราก็คงจะเป็นแค่คนที่ฝัน เราก็คงแค่มีแค่ภาพที่อยู่ในหัวสมองของเรา แต่ว่าในวันนี้เนี่ยเรากลับมาเป็นคนที่สร้าง Impact นะครับ สร้างให้เกิดผลกระทบทางด้านบวกต่างๆ กับองค์กรกับเศรษฐกิจกับสังคมนะครับ โดยอาศัยความ ธีม สาม อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุคลากรเรื่องของ people ทั้งนั้น เรื่องแรกนะครับย้ำอีกครั้งก็จะเป็นเรื่องของการมีคนที่หลากหลายนะครับ เราก็จะต้องยอมรับแม้ว่าจะมีความยุ่งเหยิง แต่ความยุ่งเหยิงนั้นสวยงามเสมอ เรื่องที่สองนะครับก็คือการลงทุนในบุคลากร ลงทุนในคนของทีมเรานะครับ พัฒนาเขาและให้เขามีส่วนร่วมกับการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการ cultivate ตัว culture วัฒนธรรมองค์กรนะครับ ถ้าเรามีวัฒนธรรมองค์กรที่ดี มีการรับฟังซึ่งกันและกันนะครับ เคารพความเห็นที่แตกต่าง และที่สำคัญที่สุดก็คือการทำงานอย่างเต็มที่ พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนผสมนะครับทำให้เราเติบโตได้นะครับ และวันนี้นะครับตาม tagline ของทาง Bluebik ที่เราตั้งมาตั้งแต่ต้นนะครับคำว่า ambition to reality นะครับผมได้เห็นภาพนี้เป็นจริงมากขึ้น จากวันแรกที่มันเป็นแค่ความอยากที่จะทำให้มันสำเร็จนะครับเป็น ambition วันนี้มันเริ่มเกิดเป็นความเป็นจริงขึ้นมาแล้ว อาจจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าวันนี้เราสำเร็จแล้วนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยเราเดินมาถูกทาง แล้วก็เราหวังว่าเราจะสามารถที่จะใช้ส่วนผสมต่างๆ ที่เราสร้างมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาองค์กร และก็ช่วยให้เกิดผลกระทบทางบวกนะครับกับประเทศชาติกับเศรษฐกิจและสังคมต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ